สวัสดีค่ะแอนนุ้ยจะพามาดูคลิปที่เปิดตาพวกเรานะคะ คนที่ตื่นนะคะ จิตขยายเราจะรับข้อมูลแบบนี้นะคะแอนนุ้ยจะมีซับไตเติลนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ แค่1นาทีกว่าๆไม่ถึง2นาทีเนาะชื่อคลิปนะคะ The Incredible Power of Human Body Regeneration นะคะ Human Body ก็คือร่างกายนะคะ Incredible Power คือมัน Amazing มากนะคะ มันอลังการ Regeneration ก็คือการงอกใหม่นะคะ การงอกใหม่หรือว่าการเกิดใหม่ การปฏิวัติ การเจริญเติบโตทดแทนนะคะ ก็คือร่างกายเราเนี่ยมีการงอกใหม่ระดับเซลล์นะคะ เรามองไม่เห็นนะคะ เรามองไม่เห็นด้วยตาเราก็เลยไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าแอนนุ้ยจะเอาข้อมูลมาเปิดตาพวกเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ ความเชื่อเนี่ยจะเปลี่ยนสภาวะในร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยทำตามความคิดของเรานะคะ ความคิดหรือว่าคำพูดหรือว่าอารมณ์ของเรานะคะ ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนแปลง เหตุนี้แหละค่ะที่แอนนุ้ยตอนท้ายๆนะแอนนุ้ยจะบอกจะพูดเกี่ยวกับเมดเบดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนความคิดเนี่ยเราไม่ใช่คนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเซลล์เราเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ โอเคมาดูกันค่ะ
10 minutes ago. In fact, your body is constantly regenerating itself. New cells
ร่างกายเราฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเซลล์เรานะคะ เรามองไม่เห็นสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเกิดอาการป่วยหรือว่าเกิดมีบาดแผล ร่างกายเราจะสมานแผลด้วยตัวของเขาเอง ร่างกายเราจะหยุดเลือดโดยที่เราไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ถ้าเป็นสิ่งเล็กน้อยๆเนาะเราร่างกายเราสามารถrepair ก็คือแบบซ่อมแซมได้เนาะในส่วนเล็กๆนะคะ
are made, old ones are discarded. Every 7 to 10 years, you get a completely new
ทุก 7 ปีนะคะถึง 10 ปี ทุกส่วนเลยจะมีเซลล์ใหม่ครบครันนะคะ ตั้งแต่ที่เรามองเห็นผิวหนังแล้วก็ไปข้างในนะคะอวัยวะส่วนในสุด ส่วนที่เรามองไม่เห็นคือครบ 10 ปีนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าอะไรบ้างเราได้เซลล์ใหม่กี่ปี แต่เป็นเพราะว่าเรากินอาหาร ไม่ถูกต้อง แล้วก็เรามีอารมณ์ลบมากเกินไป เราคิดลบเกี่ยวกับตัวเองมากเกินไปทำให้เซลล์เราเนี่ยไม่สามารถรับพลังงาน ก็คือไม่สามารถจะมีเวลามาซ่อมแซมได้นะคะ เขาอยู่ในอารมณ์ลบตลอดเวลานะคะ เพราะว่าทำตามคำสั่ง ตามอารมณ์ของคนนั่นแหละค่ะ
New body with new sets of organs and tissues. Your stomach regenerates itself every 4 days.
ไอกระเพาะอาหารนะคะ ทุก 4 วันจะมีข้างในมีผนังเซลล์ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรากินอาหารที่ถูกต้องอมีแบคทีเรียที่ถูกต้องเนี่ยเซลล์ลำไส้จะมีเซลล์ใหม่ทุก 4 วันนะคะ มันอลังการมากเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย Amazing มาก ๆ
The stomach cells that help you digest food are replaced every 5 minutes. You get a new
ว้าว อีกอันหนึ่งก็คือทุก 4 นาทีเนาะ
liver every 150 days.
ตับนะคะ มีเซลล์ใหม่ทุก150 วัน ก็คือประมาณ 5 เดือนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตับที่แบบ ตับไม่ดีอะไรเงี้ย คือไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าเกิดเรารักษาก็คือเรากินอาหารที่ดีไม่กินเหล้าอะไรเงี้ยนะคะเลิกกินยา กินอาหารที่ถูกต้องตามหลักของมนุษย์ ซึ่งอันนั้นก็ต่างคนก็ต่างเชื่อคนละแบบนะคะ เราก็ต้องใช้จิตวิญญาณเราเหมือนกันนะคะ ให้จิตวิญญาณเรานำทางนะคะ บอกว่าจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันช่วยนำพาข้าพเจ้าไปในทางที่ดีที่สุด แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ บางทีเราถ้าเกิดเราไม่เชื่อเนี่ย เราก็จะไปผิดทางนะคะ ก็คือตับเนี่ยสามารถกลับมาได้เป็นตับใหม่ใน150 วันเนาะ
The entire outer layer of your skin, called the epidermis, replaces itself every 4 weeks. Your
ใต้ผิวหนังนะคะ skin ก็คือทุก 4 สัปดาห์แค่เดือนกว่าๆเองนะคะเขาบอกว่าถ้าเราได้รับแสงแดด ได้รับแสงแดดตอนเช้าตอนเย็นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กินแบคทีเรียที่ดีก็คือทำโยเกิร์ตกินเองนะคะ หรือว่ากินแบคทีเรียที่ในลำไส้นะคะ เพราะว่าในลำไส้เนี่ยจะส่ง คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากในลำไส้นะคะ เพราะว่าระบบการย่อยนะจะส่งผลดีต่อผิวหนังนะคะถ้ากินผักกินอะไรมันไม่เกี่ยวนะคะ กินน้ำเยอะก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันนั้นก็คือเป็นความข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยก็ติดตามอันนี้มาเป็นปีนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยก็เปลี่ยนวิธีการกินนะคะ รู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ขึ้นแอนนุ้ยกับสามีนะคะ4 สัปดาห์เนี่ยทำให้ผิวหนังเราดีขึ้นเนาะ
Your pancreas, which helps regulate your blood sugar level, is renewed every 50 days. And every 4 months, you get a new set of red blood cells across your entire body. Even after you donate blood, it would only take 12 weeks to completely replace the red blood cells you donated. Your taste buds that help you enjoy a variety of food are replaced every 10 days.
ต่อมรับรสนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างแอนนุ้ยเนี่ยเลิกกินเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ยกเว้นเกลือแอนนุ้ยก็กินเกลือในตอนแรกๆบางคนอาจจะกินคือรับรสไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถร่างกายเราสามารถเปลี่ยนต่อมรับรสได้นะคะ ถ้าเราหยุดกินแล้วเราก็จะเคยชินกับเกลือนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยตอนนี้กินเกลือแล้วก็ไม่คือรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะไรเลย เราสามารถอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ปกติมากนะคะ แล้วก็ชีวิตมัน simple มากๆนะคะ แบบทำอะไรก็ไม่ซับซ้อนไม่ complicate ไปซื้ออาหารก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะคะ ซื้อเกลือซื้อเนื้อนะคะ ซื้อคือแบบทำอาหารก็ดีมาก ไม่ต้องปรุงนู่นนี่นั่นนะคะ คือแบบโรยเกลือเสร็จทำไม่เกิน10 นาทีได้กินแล้วนะคะ อันนี้คือทุกอย่างมันระเบียบง่าย มันไม่มีอะไรที่แบบยุ่งยากเลยชีวิตนะคะ แต่มนุษย์เราถูกล้างสมองให้ทำแบบมีขั้นตอนทำอาหารเนี่ย ขั้นตอนของทำอาหารไทยนะคะ แบบเยอะแยะมากมายแอนนุ้ยแบบตอนนี้ออกจากตรงนั้นแล้วนะคะ คือทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับเรานะคะ ก็คือเราลดการปรุงอาหารเพื่อที่จะให้ต่อมรับรสเราอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แค่เกลือเนาะ
Although cells are always regenerating, the process can be slow for some parts. Bones, for instance, require up to 10 years to fully
สำหรับการฟื้นฟูการงอกใหม่ของ ไม่ใช่งอกใหม่นะ คือแบบมีเซลล์ใหม่มาแทนที่ของกระดูกเนี่ย ใช้เวลา 10 ปีเลยนะคะ 10 ปี ก็คือเราจะต้องกินอาหารอย่างถูกต้องมีโปรตีนสูง มีแคลเซียมสูงนะคะ ถ้าเกิดคนอายุมากแล้วเนี่ย กินโปรตีนน้อย ร่างกายก็จะทำให้ไม่มีสารอาหารไปเพิ่มแคลเซียมในไปเพิ่มโปรตีนในกระดูกนะคะ ก็คือทำให้เดินไม่ได้เนาะ คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นในสมัยก่อนนะคะ พ่อแม่อนุ้ยเนี่ยก็เดินลำบากในตอนที่อายุมากแล้วคนแม่ยายนะคะ เอ้ยแม่ย่านะคะ ก็เดินลำบาก คนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ เราเข้าใจใหม่ เราต้องกินอาหารที่มีโปรตีนสูง เพื่อที่จะไปซ่อมแซมไป regeneration นะคะของทุกส่วนของอวัยวะทุกส่วนกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็แคลเซียมนะคะ คือความคิดเราเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าความคิดเราเชื่อในสิ่งใหม่เนี่ย เราก็จะลืมในสิ่งเก่าๆว่าอายุมากแล้วแก่ก็ต้องนอนติดเตียง เดินไม่ได้ก็ยอมรับ คือถ้าเราไม่ยอมรับแล้ว เราก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เราจะต้องแข็งแรง เราเชื่อมั่นในสภาพการที่ร่างกายเรามีความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ มีอัจฉริยะนะคะ เราเชื่อในร่างกายของเรา เราเชื่อมั่นว่าร่างกายของเราเนี่ยจะต้องแข็งแรงสมบูรณ์แบบที่เราเกิดมาในนาทีแรกนะคะ คือตั้งแต่อายุ 1 ขวบถึง 7 ปีเนี่ย เรามีเซลล์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ เราควรจะเป็นแบบนั้นในตอนแก่นะคะ ในตอนที่อายุมากแล้ว แต่เราไม่จำเป็นจะต้องแก่นะคะ เพราะว่าเซลล์เรามีมาครบถ้วนทุก 10 ปีนะคะ
Regenerate. As we age, bone regeneration slows down and our bones become weaker. Despite this incredible regeneration capacity of the human body, some parts of your body are never replaced, such as the cells that make up the inner lens in your eyes and the neurons in your cerebral cortex. Fat can also accumulate and stick around depending on your diet and physical activity. Even though everything in your body is replaced after some time, the only thing that remains of you is your consciousness, self-awareness, and memories. As I said, your taste buds are replaced every 10 days. But the memory of the delicious food you tasted before is still there, and new taste buds are ready to experience it. Isn't that incredible?
อันที่อนุ้ยจะเพิ่มนะคะ การที่เราจะ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะที่ว่าบอกว่า เมดเบดกำลังมาอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว เมดเบดจะมาสำหรับคนที่ มีจิตขยายนะคะ เพราะว่าเราจะเชื่อมกับจิตเราก่อน อย่างเช่น เข้าใจในเรื่องของ โทษนะคะ เข้าใจในเรื่องของ <laughs> โทษที ตรงนี้ดีกว่านะ เข้าใจในเรื่องของร่างกายเรา เข้าใจว่าร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีเซลล์งอกใหม่ตลอดเวลา แล้วก็ พูดกับร่างกายเรา เราสามารถสั่งร่างกายให้มีการ อัปเกรดได้นะคะ อัปเกรดก็คืออย่างแอนนุ้ยออกไปรับแสงแดด แล้วก็อนุญาตให้พลังแสงเนี่ยเข้าไปอัปเกรดในร่างกายเรานะคะ นี่ก็คือการที่เรามีจิตขยาย การที่ เมดเบดเขามีเนี่ย เราจะต้องมีจิตขยายพอที่จะรับ การช่วยเหลือได้ คนที่ไม่มีจิตขยายเขาก็จะไม่พบเจอข้อมูลนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ ตามนี้ เขาจะไม่เอาออกมาให้คนได้เห็นจนกระทั่งเราพร้อมนะคะ จิตขยายมากพอ มีจิต มีความรัก มีความเมตตา มีการเชื่อมกับพระผู้สร้างมากพอนะคะ ก็คือแบบมีพลังงานสูงพอที่จะรับ ข้อมูลนี้แล้วก็รับการบำบัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่เขายังไม่ออก มาเปิดเผยแบบ อย่างให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย เพราะประชาชนส่วนใหญ่แล้วยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พร้อมเนี่ย ความโกลาหล หรือว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะ ยึด take over พลังงานนั้นนะคะเทคโนโลยีแบบนั้น แล้วก็เกิด พลังงานไม่สมดุล แล้วก็เกิด มีการ คือแบบเหมือนกับตอนที่เกิด ตอนแอตแลนติสนะคะ คือแบบ พลังงานไม่สมดุลก็พลังงานช็อตโลกก็ ล้มละลายนะคะ ทั้งโลกเลยล้มละลายน้ำท่วมนะคะ อันนี้คือเกิดมา 2-3 ครั้งแล้ว เขาก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นอีก ครั้งนี้เขาก็เลยจะต้อง อุบไว้ก่อนนะคะ จนกระทั่งรอให้มนุษยชาติเนี่ยตื่นมา ทางจิตนะคะ ตื่นพร้อมที่จะรับเขาถึงจะให้เราได้นะคะ เราจะต้อง มีการ อัปเกรดตัวเราก่อนเกี่ยวกับเรื่อง จิต วิญญาณนะคะ แล้วก็มีจิตสงบเชื่อมกับ จิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง คือจิตวิญญาณแล้วก็ จิตของเรานะคะ จิตทางกายภาพคืออัตตา อัตตาเนี่ย จะต้องสงบแล้วก็เชื่อมกับจิตวิญญาณของเราก็คือวิญญาณของเรานะคะ แล้วก็ร่างกายเราอารมณ์ของเรานะคะ สามอย่างนี้จะต้องสอดคล้อง กันนะคะ ก็คือเราเชื่อมกับพระผู้สร้างอย่างแท้จริงนั่นเอง เราไม่เคย จริงๆแล้วเราไม่เคยขาดการติดต่อกับพระผู้สร้างนะคะ กับ ทางวิญญาณเนี่ย แต่ว่า เราตื่นขึ้นมาตอน กลางวันอย่างเงี้ย เราจะถูกอัตตาควบคุมนะคะ ถูกโลกทางมิติที่สาม โลกของคู่ ควบคุมนะคะ ก็คือดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ถูกกับผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยเราติดต่อสื่อสารกับเขาตลอด แต่พอมา ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเราก็ถูกม่านบังตานะคะ ระหว่างมิติ พลังงานนั้นควบคุม แต่ตอนนี้นะคะ พลังงานทุกอย่างเนี่ย ล้มหมดแล้วนะคะ เพราะว่าคนตื่น ทางจิตเนี่ยมากขึ้นนะคะ เกิน 17% แล้วนะคะไม่ใช่ 17 นะคะ 1.7% ด้วยซ้ำ แล้วก็พลังงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่เราก็เขาก็จะรอจนกระทั่งทุกคน คนบางคนพร้อมนะคะ คือคนที่พร้อมเท่านั้นที่จะได้รับ เมดเบดนะคะ เมดเบดก็คือ simulation สำหรับพวกเราที่สามารถบำบัดตัวเองได้นั่นเองนะคะ ถ้าเราบำบัดตัวเองได้ พอสมควรเขาก็จะ แนะนำให้เราได้เจอกับสิ่งนั้นนะคะ ก็คือแบบว่า คือถ้า เรามีพลังงานสูงนั่นเองนะคะ เราก็จะได้รับสิ่งนั้น โดยที่เขาจะ แนะนำเป็น บางจุด หรือไม่ก็อยู่บน Mothership นะคะ คือ Mothership เนี่ยก็ ลอยตัวอยู่บนท้องฟ้านี่แหละค่ะ แต่เรายังมองไม่เห็น คนจะมองเห็นเฉพาะคนที่มีจิตขยาย พอเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยก็ แอนนุ้ยคือว่าแอนนุ้ยเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะแอนนุ้ยที่ รู้เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนได้ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คือจริงๆแล้วยกรนะคะ กลุ่มยกรเนี่ยก็ เป็นกลุ่มที่ดีมากนะคะ เท่าที่อนุ้ยดู ถ้าเราไปปฏิบัติ ตามเขานะคะ เรา ปฏิบัติก็คือ กินอาหารตามที่เขาแนะนำนะคะ คือไม่ เราทำตามที่เราพอจะปฏิบัติได้นะคะ ถ้าเราเปิดใจนะคะ เราก็จะ สามารถ บำบัดตัวเองได้เช่นกัน ก็คือการที่เขาปฏิบัติเนี่ยหลายอย่างที่นุ้ยเชื่อมั่นว่ามันเข้ากับ มันสอดคล้องกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ เทคโนโลยีที่ เมดเบดนะคะ เมดเบดก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับ regeneration นั่นเองนะคะ regeneration ก็คือการ ที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเซลล์ ร่างกายใน ร่างกายภายในเนี่ยมีการงอกใหม่ มีการเปลี่ยนแปลง มีการ งอกมาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือ regeneration นะคะ เมดเบดนะคะ เมดเบดก็คือการ simulation ของ สิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเรานั่นเองนะคะ ทุกอย่างที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย เขากำลัง มีการ simulation ก็คือการเปรียบเทียบ การจำลองนั่นเองนะคะ โลก ของอินเทอร์เน็ต โลกของอีเมล โลกของ เว็บไซต์อะไรต่างๆ เขากำลัง เปรียบเทียบให้เราดูนะคะ ว่าโลกในมิติที่ 5 เนี่ยกำลังเป็นแบบนี้ ก็คืออินเทอร์เน็ตก็ เราสามารถ search หาข้อมูลได้ อินเทอร์เน็ตก็คือข้อมูลใน สนาม พลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง ถ้าเราจูนได้เราก็จะเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต ในมิติที่สูงขึ้นของเราได้นะคะ แล้วก็อีเมลเนี่ยก็คือเหมือนการสื่อสาร เกี่ยวกับการสื่อสารทางจิตนะคะ หรือไม่การที่เราเท็กซ์ถึงกันโทรศัพท์ถึงกันเนี่ย ก็คือการ simulation ของการสื่อสารทางจิตนั่นเองนะคะ ถ้าเราสามารถทำได้ มันจำลองมาแล้วค่ะ เพียงแต่เราจะต้องทำให้เป็นจริงในอนาคตอีกไม่นานนี้นะคะ โอเคค่ะ แอนนุ้ยคิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะ เราอยู่ใน simulation นะคะ เรากำลังจะ เลื่อนเข้าไปอยู่ในความจริง จิตเราขยายมากขึ้น เราทำสมาธิ ทำให้จิตนิ่งนะคะ แล้วเราก็จะเชื่อมกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราคือสนามพลังงาน สนามพลังงานเขาเรียกอะไรอันนี้หนูจำไม่ได้นะคะมันเป็นคำจำกัดความนะคะ แต่สนามพลังงานก็คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราอยู่นั่นเองนะคะ เราเนี่ยเป็นตัวส่งพลังงาน เราเป็นตัวรับพลังงานนะคะ เราคือทางผ่าน ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเรามีพลังงานสูงขึ้น เราก็จะรับพลังงานที่สูงขึ้นก็คือข้อมูลดีๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำให้ตัวเราพลังงานต่ำก็คือ รับแต่ข้อมูลต่ำๆก็คือข่าวไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็จะเจอแต่ข้อมูลต่ำๆเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตเรานิ่งนะคะ เราจะรับแต่ข้อมูลที่ดีๆ พลังงานสูง แบบนี้นะคะ โอเคค่ะหวังว่าทุกคนคงจะตื่นเต้นกับป้านุ้ยด้วยนะคะ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ เราสามารถบำบัดตัวเองได้ เราสามารถบำบัดตัวเราได้แล้วก็อัปเกรดตัวเองนะคะ ฉันเปิดรับแสงโซล่าเข้าไปใน DNA ของฉันนะคะ ฉันเปิดใช้งานศักยภาพสูงสุดของในร่างกายฉันนะคะ แล้วก็เซลล์ทุกเซลล์ของฉันสามารถบำบัดตัวเองได้ อันนี้นะคะก็คือแบบอนุยโพสต์ใน Facebook นะคะ ถ้าใครติดตามก็ Nui Natta นะคะ แล้วก็ YouTube ก็ Nui Natta นะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ